ขุนโจรพินอบ นายฮ้อยพิเทา ตอนกระหังดง1จวนจะเย็นแล้ว เราต้องพักกันที่จุดนี้ เสียงผู้มีอำนาจเหนือสุดเอ่ย หมาอีกทั้ง3ตัว คน11คน หยุดลงทันที ลูกน้องของเสือโคร่งอีกทั้ง8คน ไม่ได้น้อยใจเสือโคร่งที่หาม้าให้กับผู้ที่มาใหม่ แต่ทั้ง8กลับไม่ได้ เพราะเสือโคร่งรู้สึกเอ็นดูพี่นอบตั้งแต่แรก และเมื่อได้รับรู้อุปนิสัยของเจ้าตัวแล้ว ก็ยิ่งทำให้ขุนโจรโคงเอ็นดูพี่นอบมากยิ่งขึ้นอีก จึงบอกกับลูกน้องไปว่า เสือโคร่งผู้มีอำนาจในกลุ่มขอรับพี่นอบเป็นลูกชาย และให้ทุกคนคิดซะว่าเสือนอบนั้นคือลูกชายของเขา ถึงจะมีบางคนที่แอบอิจฉาพี่นอบบ้าง แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บเอาไว้ ในครั้งนี้ เสือโคร่งตั้งใจจะพากลุ่มโจรของเขาทั้ง11รวมกับเสือโคร่งเป็น12ไปเที่ยวพักผ่อนในเมืองที่เจริญ และเมืองที่ร่ำรวยอย่างจังหวัดสระบุรี เพราะที่นั่นมีตลาดค้าควายที่ใหญ่ที่สุด พร้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่จะทำให้กลุ่มโจรของเขาได้พักผ่อน คลายเครียดเปิดหูเปิดตา เพราะมีทั้งบ่อนและซ่องมากมาย และถือโอกาสนี้ไปสืบข่าวพวกนายฮ้อย หัวค่ำวันนั้น ทั้ง10กำลังหลับ และ2คนกำลังเฝ้ายาม คอยดูกองไฟและม้าของพวกเขาทั้งสี่ อากาศในป่าที่เย็นอยู่แล้ว แต่กลับเย็นยะเยือกขึ้นมาอีกทันทีทันใด เสียงแมลงเงียบสนิท บรรยากาศแปลก เสือโคร่งผู้ที่มีประสบการณ์ในการเข้าป่ามานักต่อนัก จึงปลุกพี่นอบขึ้นมา โดยการเขย่าตัวเบาๆ2ครั้งไม่เรียกชื่อ พี่นอบตื่นขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณจึงรีบคว้าเอาปืนที่วางไว้บนอกของเขา ก่อนที่จะลุกขึ้นนั่ง แล้วง้างนกไว้ มีอะไรหรือเปล่า พี่นอบเอ่ยถาม ขณะกำลังง้างนกปืน ระวังหน่อย สัญญาณป่าไม่ดี เสียงพูดของเสือโคร่งทำให้ทุกคนที่หลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมา ทุกคนมีปืนเตรียมเล็งปืนให้พร้อม พวกเขายังไม่ได้กะจะยิง แต่มันเป็นสัญชาตญาณการป้องกันตัว เวลาผ่านไปอึดใจใหญ่ ป่าที่เงียบๆอยู่ๆก็มีเสียงบินผึบผับผึบผับ และกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่ง เห็นเงาเลือนลางขนาดใหญ่บินไปเกาะบนต้นไม้ ที่อยู่ไม่ห่างจากกลุ่มโจรที่ระวังอยู่มากนัก พวกเจ้าถือดีอย่างไรเข้ามาในเขตของข้า เสียงดังมาจากทางต้นไม้ ทั้ง12คนไม่มีใครเอ่ยพูดอะไร บางคนเกิดกลัวจนขนลุกซู่ขึ้นมา แต่ก็ยังอยู่ในเขตอาคม แต่ม้ามีอยู่ตัวหนึ่งเหมือนตื่นกลัว มันเดินไปมาและส่งเสียงร้องดัง จนม้าอีกทั้งสามตื่นขึ้นมา ต่างคนต่างอยู่เถอะ พวกเราแค่ขออาศัยคืนเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้จะรีบไปแต่เช้า เสือโคร่งพูด เสียงหัวเราะจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนต้นไม้ดังกึกก้องขึ้น ก่อนที่จะเอ่ยเสียงดังก้องบนต้นไม้มาว่า พวกเจ้าเข้ามาแล้ว อย่าได้หวังจะออกไป แล้วร่างร่างนั้นก็ปรากฏตัว บินมาในอากาศ กระหัง เสียงหนึ่งในโจรอุทานขึ้น และทั้งหมดอ้าปากค้าง ด้วยความตกใจไม่เว้นแม้กระทั่งเสือโคร่ง กระหังบินเข้ามาพร้อมถือวัตถุหนักในมือ ขว้างเข้ามาในเขตอาคม สัญชาตญาณโจรกับการต่อสู้ มันทำให้ทุกคนหลบหลีกสิ่งนั้นได้ทัน สากขนาดใหญ่ หลุดกระเด็นเลยเขตอาคมออกไป กระหังดงหยุดลงที่พื้น ยืนอยู่บริเวณใกล้เขตอาคมนั้น พนมมือขึ้นบริกรรมคาถา ทันใดนั้น ลมพายุพัดกระหน่ำมาทันที ราวกับฝนกำลังจะตก พร้อมก้อนเมฆได้ลอยมาบดบังแสงจันทร์ เสียงม้าแตกตื่นพยายามจะวิ่งหนีไปจากบริเวณนั้น เพราะตกใจลมพายุที่รุนแรง แต่เพราะผูกเชือกไว้แน่นหนา จึงได้แต่วิ่งวนไปมาจนเชือกพันกัน เสือโคร่งเดินออกจากเขตอาคม เดินมุ่งหน้าไปทางซ้ายมือที่อยู่ไม่ไกลจากเขตอาคมนัก เพราะจำได้บริเวณนั้นมีต้นกฐิน จึงเดินไปรูดใบมันมา เพราะในวินาทีนั้นไม่มีใบไม้ชนิดไหนที่เหมาะมากกว่านี้แล้ว และมันอยู่ใกล้สุด เสือโคร่งกำใบไม้ไว้ในมือ บริกรรมคาถาอยู่บริเวณนอกเขตอาคมนั้น ปล่อยต่ออาคมออกมาตามจำนวนใบไม้ที่มีอยู่ในมือ ต่ออาคม ที่ถูกร่ายมนต์โดยพลังจิตที่แข็งกล้านั้น บินต้านแรงลมที่ขนาดคนยังยืนอยู่อย่างยากลำบาก บินลู่ลมออกไปในความมืด แต่กระหังดงใช้ปีกสะบัดพัดต่ออาคมจนตกลงมาตายหมด เสือโคร่งตาเหลือกด้วยความตกใจ ด้วยเพราะเสียพลังจิตไป พี่นอบรีบวิ่งมาประคอง เสือโคร่งผู้เปรียบเสมือนพ่อให้รีบเข้าไปในเขตอาคม เสือโคร่งเมื่อเข้ามาในเขตอาคมแล้ว จึงรีบหยิบปืนพกออกมาจากเอว เสือโคร่งเปลี่ยนกระสุนตั้งแต่สัญญาณป่าเริ่มไม่ดี ทุกคนในเขตอาคมเล็งปืนไว้พร้อมทุกคนรวมทั้งพี่นอบ แต่ยังไม่มีใครกล้าลั่นไกออกไป ทั้งๆที่มีหลายคนที่มีกระสุนอาคม ทันใดนั้น กระหังดงอาศัยความมืด บินเข้ามาในเขตอาคม แต่ยังไม่ทันถึง ทุกคนแทบมองไม่เห็นร่างที่มีปีกขนาดใหญ่นั้น หากไม่สังเกตดีๆ แต่เสือโคร่งใช้สัญชาตญาณ พุ่งกระสุนออกไปในทิศทางที่คาดเดาเอาไว้แล้ว โอ้ย เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้น ก่อนที่เสียงปีกผึบพับผึบพับ จะค่อยๆดังห่างออกไปไกล และหลังจากนั้นไม่นาน เมฆดำขนาดใหญ่ ก็ค่อยๆเคลื่อนที่ออกจากดวงจันทร์ ลมพายุสงบลง แสงจันทร์ส่องสว่างตามปกติ หมาทุกตัวจึงหยุดนิ่ง ทำไมมันหนีไปง่ายขนาดนั้น เสียงพี่นอบเอ่ย แปลก มันคงหนีไปตั้งตัวก่อน และไม่น่าจะปล่อยพวกเราไปได้ง่ายๆ ทุกคนระวังกันไว้ดีๆ เสียงเสือโคร่ง เช้าของอีกวัน เดินเท้ากันภายในป่าดงพญาไฟแห่งนี้ ตอนแรกคนที่ไม่เคยมา เคยแต่ได้ยินชื่อเสียง เพราะแค่ชื่อก็หวาดกลัวแล้ว จนบางคนมีวิตกกังวล แต่พอได้มาเดินได้มาสัมผัสจริงๆ มันก็เหมือนป่าปกติทั่วไป เพียงแต่รกทึบไปหน่อย นี่เหรอป่าดงพญาไฟที่นักเดินทางต่างหวาดกลัวกัน เสียงลุงสายพูดขึ้นขณะกำลังก้าวขาเดิน เออ นี่แหละป่าดงพญาไฟ เชื่อนายฮ้อยไว้จะดีลุง ไม่ประมาทก็ถึงบ้านโดยปลอดภัย เสียงทิดบุญทันพูด เออ ข้าก็แค่สงสัย ลุงสายพูดอีกครั้ง ณ หมู่บ้านป่าแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีชื่อเรียก เพราะอยู่ห่างไกลจากผู้คนมากนัก แต่เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ จำนวน 78 หลังคาเรือน ชาวบ้านแห่งนี้อยู่ติดกับป่าดงพญาไฟ พวกเขาหากินกับป่าแห่งนี้มานาน ตั้งแต่บรรพบุรุษพาย้ายมาตั้งหลักปักฐานแล้ว อาชีพล่าสัตว์ปลูกผักปลูกข้าว หาของป่า เป็นอาชีพหลักของคนหมู่บ้านแห่งนี้ นักเดินทางจะรู้จักกันดี และมีของมาแลกเปลี่ยนพวกผักสดและเนื้อสัตว์ป่าจากหมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านณหมู่บ้านแห่งนี้อยู่กันมาได้อย่างปลอดภัยดี เพราะมีหมอผีชาดาที่คอยปกป้อง ชาวบ้านแห่งนี้อยู่ และมีหมอสมุนไพรอย่างผู้เฒ่าเสือ ที่นี่ไม่มีผู้ใหญ่บ้าน แต่จากการเคารพนับถือของชาวบ้านแล้ว น่าจะเป็นหมอผีชาดานั่นแหละ ที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้าน เช้ามืดของวันนั้น กรองแก้ววิ่งฝ่าความมืด โดยไม่เกรงกลัวเลยว่า เป็นหญิงที่ต้องวิ่งมืดๆคนเดียว เธอวิ่งมุ่งหน้ามาที่บ้านของผู้เฒ่าเสือ หมอสมุนไพรของหมู่บ้าน ผู้เฒ่าเสือ ผู้เฒ่าเสือ แต่หมาบ้านของผู้เฒ่าเสือวิ่งออกมาต้อนรับก่อนเจ้าของมันซะอีก พร้อมส่งเสียงเห่า และเสียงเห่านั่นเองที่ทำให้ผู้เฒ่าเสือตื่นขึ้นมา ก่อนที่หญิงสาวจะแหกปากเรียกไปหลายครั้งกว่านี้ เพราะด้วยความรีบร้อน ใครมาเรียกมืดมืด ผู้เฒ่าเสือเอ่ยออกไป พร้อมทั้งพยายามมองดูร่างเล็กๆที่ยืนอยู่ และหมาก็เห่าเสียงดัง แต่หมาบ้านสองตัวเข้าไปใกล้ผู้มาเยือนได้ไม่มาก เพราะกรองแก้วถือไม้ขนาดเท่าแขนและยาวเหยียดเอาไว้ เพื่อป้องกันตัว นั่นใคร ผู้เฒ่าเสือเอ่ยขึ้นเป็นครั้งที่สอง กรองแก้วเองจ้าผู้เฒ่า ช่วยไปดูพ่อให้หน่อยจ้า เมื่อคืนพ่อของกรองแก้วหนาวสั่นมาก แต่กรองแก้วก็เอายาที่ผู้ใหญ่เสือต้มให้กินแล้ว แต่อาการยังไม่ดีขึ้นเลย เมื่อกี้พ่อก็หนาว ฉันเอาผ้าห่มทั้งบ้านมาให้พ่อห่มแล้วก็เอาไม่อยู่ หญิงสาวพูดอย่างตื่นตระหนก เพราะตอนนี้กรองแก้วเหลือพ่อเพียงคนเดียวที่อยู่กับเธอ เพราะแม่ได้ตายไปด้วยไข้ป่าเมื่อ4 ปีที่ผ่านมา ส่วนพี่ชายเข้าป่าไปล่าสัตว์ ก็หายสาบสูญไปไม่กลับออกมาอีกเลย เอ็งรอประเดี๋ยว ข้าขอหยิบเอาสมุนไพรก่อน เพื่อต้องเปลี่ยนยากิน แล้วผู้เฒ่าเสือก็เดินออกมาจากบ้านพร้อมย่ามขนาดใหญ่ เออ ไปไป รีบไป ชาวหมู่บ้านป่าเดินในความมืดกันด้วยความเคยชิน โดยไม่ต้องมีตะเกียงหรือคบเพลิงใดๆ เพราะเดินในหมู่บ้านไม่ได้โรคอะไรมาก กรองแก้วกึ่งวิ่งกึ่งเดินด้วยความรีบร้อน ผู้เฒ่าเสือผู้เดินอยู่ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน เมื่อเดินไปถึงบ้านผู้ป่วย ก็รีบขึ้นไปดูอาการคนไข้ที่นอนหนาวอยู่ในมุ้ง คำ คำเอ้ย ผู้ป่วยซึ่งชื่อคำ ตอนนี้เขาไม่รู้สึกตัวอะไรแล้ว แต่ยังมีลมหายใจแผ่วเบาอยู่ ผู้เฒ่าเสือเมื่อเอ่ยเรียกแล้วไม่มีการตอบสนอง จึงเลื่อนมือไปจับข้อมือซ้าย ทำหน้าตกใจก่อนพูดขึ้น ชีพจรอ่อนมาก พร้อมเอื้อมมือไปเปิดเปลือกตาของนายคำ ผู้ที่นอนหลับตา แต่เหมือนหายใจติดขัดขึ้นมาทันทีทันใด ตอนนี้นายคำไม่รู้สึกตัวอะไรแล้ว เอ็งอยากพูดอะไรกับพ่อก็มาพูดใกล้ๆ ตอนนี้นายคำเขารู้สึกเหมือนฝันอยู่ ที่เห็นเหมือนหายใจติดขัดอยู่นั้น จริงๆนายคำเขาไม่รู้สึกอะไรแล้ว พ่อ พ่อ เนื่องจากกรองแก้วไม่อยากให้ผู้เป็นพ่อต้องมีห่วง เธอมีสติดีมาก จึงพูดกับผู้เป็นพ่อที่กำลังจะตายไปว่า พ่อ พ่อไม่ต้องห่วงกรองแก้ว กรองแก้วจะดูแลตัวเองให้ดีๆนะพ่อ ขอให้พ่อหลับให้สบายอย่าได้ห่วง สิ้นสุดคำพูดของหญิงสาว อาการหายใจติดขัดของนายคำก็เงียบไป ตอนนี้เขานอนแน่นิ่งเหมือนคนหลับไปเฉยๆ กรองแก้วร้องไห้โฮออกมาอย่างคนทำใจไม่ได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอยังมีสติดีอยู่ แต่ในตอนนี้ เวลานี้ น้อยคนนักที่จะมีสติ ในช่วงเวลาแห่งการสูญเสียนี้ ผู้เฒ่าเสือขยับตัวมาใกล้แล้วจับดูชีพจรอีกครั้ง นายคำไปสบายแล้วหนูกรองแก้วเอ่ย ขอให้เองเข้มแข็ง และดูแลตัวเองให้ดีๆ สมกับที่เองบอกกับพ่อเองไป ตอนนี้นายคำไม่มีห่วงอะไรแล้ว เพราะคำพูดของเองในห่วงสุดท้ายของพ่อเองที่ได้ยินก่อนตาย ช่วงนี้หมู่บ้านเราเป็นไข้ป่าตายเยอะ สาเหตุที่ตายคือรักษาช้าหรือออกอาการช้าไป จึงทำให้หายามากินไม่ทัน ยังไงเองรักษาตัวดีๆด้วยกรองแก้ว อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านป่า พ่อหมอชาดา ไอ้ทินมันออกไปล่าสัตว์คนเดียวเมื่อคืน ลุงพดและลุงเขียวไปเจอศพมันในป่าเขาไม่รู้โดนตัวอะไรกัด ท้องเวอะเป็นแผลใหญ่มากเลยพ่อหมอ เหรอ ไหนพาข้าไปดูศพไอ้ทินหน่อย เมื่อหมอผีชาดามาเห็นสภาพศพของไอ้ทินที่บ้าน เพราะชาวบ้านช่วยกันแบกเอามาไว้ที่บ้านของผู้ตาย เสียงเมียและลูกๆของทินก็ร้องไห้ดังระงม ข้าขอดูศพไอ้ทินหน่อย ผู้คนที่มุงดูอยู่รีบถอยออกเปิดทางให้ เครื่องในหายหมดเกลี้ยงแบบนี้ มันไม่ใช่ฝีมือของไอ้ลายแน่ๆมันเป็นตัวอะไรหรือพ่อหมอ หมู่บ้านเราไม่เคยมีใครตายแบบนี้มาก่อน เสียงหนึ่งในชาวบ้านพูด มันน่าจะเป็นฝีมือของกระหังดง หา เสียงชาวบ้านอุทานขึ้นพร้อมกันหลายคน ชาวบ้านหลายๆคนเคยได้ยินกิตติศัพท์ของความชั่วร้ายกระหังดงมาก่อนแล้ว เพราะพวกกระหังดงมักอยู่ในป่าลึกมากๆจนไม่มีผู้ใดในหมู่บ้านแห่งนี้เคยพบเจอมาก่อน เพราะหมู่บ้านป่าแห่งนี้ไม่ได้อยู่ใจกลางป่าแต่อยู่ชายป่า และศพของไอ้ทินตามคำบอกของผู้พบเห็น เขาพบศพคนผู้นี้อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ทุกคนจึงขวัญผวาไปตามๆกัน เมื่อได้ยินคำว่าเป็นฝีมือของกระหังดง เมื่อชาวบ้านรับรู้ข่าวการตายที่น่าสยดสยองของไอ้ทิน ก็ต่างออกจากบ้านมุ่งหน้ากันมาดู รวมทั้งผู้เฒ่าเสือก็ด้วย หมู่บ้านเราวันนี้ตายไป2 คน อีกหนึ่งคือนายคำพ่อของกรองแก้วเป็นไข้ป่าตาย มันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านเราหรือพ่อหมอ พ่อหมอชาดา เราควรต้องทำพิธีบูชาเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่มอีกไหม เสียงผู้เฒ่าเสือหมอสมุนไพรพูด เรื่องบูชาเจ้าป่าเราทำกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ที่มีกระหังป่าบุกอาจเป็นเพราะมันกำลังหนีอะไรมา หรือไม่ก็บังเอิญมีคนไปพบและทำร้ายกระหังดงเข้า มันจึงเกิดความแค้นออกมาไล่ล่าคน เสียงหมอผีชาดา ในกลางป่าลึกดงพญาไฟ คนทั้ง12ม้า4ตัว ซึ่งก่อนหน้านี้คน11คนม้า3ตัว พวกเขากำลังมุ่งหน้าออกมาจากป่าลึก พวกเราจะต้องตามล่ากระหังดงตัวนั้นให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้น มันจะหาทางแก้แค้นพวกเราในตอนเผลอ มันโดนกระสุนอาคมพี่โขงไปเต็มๆ ป่านนี้มันไม่ตายแล้วหรือพี่โขง เสียงไอ้เหี้ยมหนึ่งในขุนโจร กระหังดงมันร้ายกาจและมีวิชามากกว่าที่พวกเองคิดไว้มาก ตัวข้าและพวกเองเองทั้งหลาย ข้าก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะปราบมันได้ ทำได้เพียงป้องกันตัวและทำให้มันบาดเจ็บได้เท่านั้น เสียงเสือโคร่งผู้นั่งบนม้าหน้าขบวนพูด ที่กลุ่มโจรเสือโคร่งต้องเดินทางผ่านป่าลึกดงพญาไฟแห่งนี้ เป็นเพราะพวกเขากำลังจะไปสืบข่าวพวกนายฮ้อย ที่ไปขายควายกันที่ตลาดใหญ่สระบุรี เพราะในตอนขากลับ พวกนายฮ้อยขายควายจะได้เงินกันมามากมาย กลุ่มโจรสืบข่าว และจะได้วางแผนทำการปล้น และระหว่างนั้น ในเมืองที่เจริญอย่างสระบุรี ก็มีซ่องมีผู้หญิงมากมาย ให้พวกเขาได้ระบายความอัดอั้นกัน และที่กลุ่มเสือโคร่งต้องเดินลัดเลาะเข้าป่าที่มีอันตรายมากมายเช่นนั้น เป็นเพราะทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา จะต้องไม่ให้มีใครพบเจอ และไม่ให้มีร่องรอย โดยเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มที่เรียกว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ และการนอนค้างอ้างแรมในป่าลึกของกลุ่มเสือโคร่ง พวกเขาก็ได้เจอกับกระหังดง ซึ่งกลุ่มของเสือโคร่งไม่รู้เลยว่า เส้นทางใหม่ที่พวกเขาเลือกในครั้งนี้ จะพบเจอกับกระหังดง เสือโคร่งรับมือกับกระหังด้วยปืน ที่มีกระสุนอาคมเพียงนัดเดียว กระหังดงบาดเจ็บหนีออกมาจากเขตป่าที่ตนอาศัยอยู่ เพื่อมาตั้งหลัก แต่ได้เจอกับชาวบ้านที่ออกล่าสัตว์ จึงกินเป็นอาหารตามวิสัยของกระหังดงที่ชั่วร้าย และพวกมันกินคน พี่นอบได้อาศัยอยู่ซุ้มโจรมาแล้วเดือนกว่า ด้วยความรู้พื้นฐานทางด้านวิชาไสยเวทมนต์ดำ ที่เขาเคยได้รับจากอาจารย์ศักดิ์มาแล้ว พี่นอบจึงเรียนวิชาการต่อสู้ และวิชาณจังงังอย่างง่ายดาย วิชาณจังงังเป็นเวทมนต์ที่สะกดให้อีกผู้หนึ่ง หยุดการเคลื่อนไหวไปชั่วขณะ จะเห็นผลช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับสมาธิที่แข็งกล้าของผู้ร่ายมนต์ ส่วนวิชาหนังเหนียว ฟันแทงไม่เข้านั้น พี่นอบซึ่งบัดนี้เรียกว่าเสือนอบ เขามีอยู่แล้ว การเรียนวิชาอาคมเพิ่มเติมจากเสือโคร่งลูกพี่ เสือนอบใช้เวลาร่ำเรียนไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ เพราะด้วยพลังจิตที่เคยฝึกฝนมา มีความแข็งกล้าในระดับหนึ่งแล้ว เสือนอบอยู่ซุ้มโจรเสือโคร่งมาเดือนกว่า เขาเคยออกปล้นไปแล้วถึง2 ครั้ง แต่เสือนอบยังไร้ซึ่งความเหี้ยมเกรียมดังเช่นเสือโคร่ง เสือเหี้ยมมือซ้าย เสือพงมือขวา เพราะเสือนอบจะไม่ฆ่าผู้คนที่ขัดขวางการปล้นเลยแม้แต่คนเดียว แต่จะใช้วิธีสั่งสอนให้เข็ดหลาบแทน ซึ่งเป็นในว่าอย่าขัดขืน และในครั้งนี้ เสือนอบจะร่วมปล้นกลุ่มนายฮ้อยเป็นครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาได้เคยปล้นพ่อค้าชาวจีน และบ้านผู้ใหญ่บ้านณหมู่บ้านแห่งหนึ่งเท่านั้น กิตติศัพท์ของเสือโคร่งจะโด่งดังเฉพาะในเขตจังหวัดขอนแก่น ซึ่งนอกจังหวัดนั้นจะยังไม่มีชื่อเสียงเทียบเท่าเสือใหญ่ๆในแต่ละภูมิภาค ด้วยความที่ไม่ได้ใหญ่โตนัก เขาจึงจำต้องปล้นเฉพาะกลุ่มพ่อค้า ยังไม่กล้าออกปล้นระดับใหญ่อย่างเช่นพวกบ้านคนรวย ระดับอำนาจและเงินคับฟ้า เพราะคนกลุ่มนั้นจะมีเสือระดับภูมิภาคคุ้มกันอยู่ หรือเรียกได้ว่าคอยช่วยเหลืออยู่นั่นเอง และพวกโจรจะไม่ปล้นทับที่กัน เว้นแต่ว่าท้าทายซึ่งกันและกัน หากจะปล้นนอกเขตของตน พื้นที่นั้นจะต้องไม่มีโจรเจ้าถิ่น